กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะนักเรียนในหัวข้อความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้จัดทำโดยครู jirapat กีรติดำเกิงสกุลและ ครูปัญจพัฒน์อังกาบขาวค่ะ วันนี้นะคะครูมีคำถามชวนคิดค่ะ นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไรคะ สิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ที่อยู่ สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ และต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิต ซึ่งมีลักษณะที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องมีการเจริญเติบโต สอง เคลื่อนไหวได้ด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในร่างกาย สาม สืบพันธุ์ได้ สี่ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ ห้า ประกอบไปด้วยเซลล์ หก มีการหายใจ เจ็ด มีการขับถ่ายของเสีย และ แปด ต้องกินอาหารหรือแร่ธาตุต่างๆค่ะ ซึ่งก็คือ พืช สัตว์ แล้วก็มนุษย์ค่ะ คำถามชวนคิดอีกข้อนะคะ นักเรียนคิดว่าสิ่งไม่มีชีวิตนั้นคืออะไรคะ สิ่งไม่มีชีวิตก็คือสิ่งที่มีลักษณะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ได้แก่ ดิน น้ำ อากาศ และแสงค่ะ ดินมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างคะ ดินนั้นจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและธาตุอาหารของพืชค่ะ เรานิยมจะปลูกพืชนะคะ ในดินนะคะ เนื่องจากในดินนั้นนะคะ มีแร่ธาตุอาหารนะคะ ซึ่งพืชเนี่ยก็จะใช้รากนะคะ ในการดูดซึม แร่ธาตุอาหารเหล่านี้นะคะ เพื่อไปเลี้ยงลำต้น และไปเลี้ยงส่วนต่างๆของของพืชให้เจริญเติบโตค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดินยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ ตัวอย่างเช่น ปลวก มด นอกจากนี้ยังมีไส้เดือนดินและสัตว์ชนิดอื่นๆอีกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดินยังเป็นแหล่งน้ำของพืชและสัตว์ได้ด้วยค่ะ เมื่อเราเนี่ยนะคะรดน้ำลงไปนะคะในดินนะคะ พืชก็จะทำหน้าที่นะคะใช้รากเนี่ยนะคะดูดซึมเอาน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นได้ค่ะ ส่วนสัตว์นะคะ ในภาพนี้ก็คือช้างนะคะ มันกำลังที่จะกินน้ำจากดินอยู่ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าโป่งนะคะ ซึ่งโป่งเนี่ยจะมีทั้งแหล่งอาหารนะคะ แหล่งและแหล่งน้ำนะคะ น้ำนะคะ มีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตยังไงบ้างคะ น้ำจะใช้ลำเลียงสารต่างๆของมนุษย์ สัตว์ และก็พืชค่ะ น้ำนะคะ ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและพืชน้ำชนิดต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำเค็ม กุ้งหอยปูปลา หรือจะเป็นพืชที่อยู่ในน้ำค่ะ อากาศค่ะ มนุษย์พืชและสัตว์นะคะ ใช้ออกซิเจนในการหายใจนะคะ อย่างมนุษย์เนี่ยจะใช้ออกซิเจนนะคะ ในการสลายอาหารที่รับประทานเข้ามา เพื่อให้เกิดพลังงานแล้วก็นำไปใช้ ให้ส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ สัตว์ก็ใช้ออกซิเจนเช่นเดียวกันนะคะ อย่างในภาพเป็นสุนัขใช่ไหมคะ เวลาที่มันหอบนะคะ และมีการหายใจเนี่ย ก็แสดงว่ามันกำลังที่จะระบายความร้อนออกจากร่างกายค่ะ และนอกจากนี้นะคะ พืชก็ยังใช้ออกซิเจนในการหายใจเช่นเดียวกันนะคะ ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นออกซิเจนเนี่ยทั้งมนุษย์พืชและสัตว์เนี่ยจะใช้ออกซิเจนในการหายใจได้ตลอดเวลาเลยค่ะ พืชค่ะยังใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสงในช่วงเวลากลางวันอีกด้วยค่ะ แสงค่ะ พืชนะคะจะใช้แสงในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยแล้วพืชหรือต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยไม่ได้รับแสงนะคะ พืชก็จะเจริญเติบโตได้ช้านะคะ หรือจะมีพืชบางชนิดที่มันขึ้นใต้ต้นไม้นะคะ หรือบริเวณข้างกำแพงนะคะ มันก็จะมีการปรับตัวนะคะ ก็คือจะมีส่วนที่ยืดออกไปนะคะ เกาะบริเวณที่อิฐหรือว่าไม้หรือบริเวณต่างๆ เพื่อให้มันได้รับแสงมาใช้สังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ มนุษย์และสัตว์นะคะ ใช้แสงในการมองเห็นค่ะ ในเวลากลางวันนะคะ นักเรียนคงจะสังเกตว่าเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมล่ะคะ โดยที่เราจะใช้แสงของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ แต่เราไปดูในเวลากลางคืนสิคะนักเรียน การจะมองเห็นสิ่งต่างๆ เช่นเดียวกับกลางวันนั้นยากแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงใช้แหล่งแสงนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่นไฟฟ้าต่างๆมาช่วยทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในเวลากลางคืนค่ะ แล้วเราจะนำความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะนักเรียน เราก็ต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้มีสภาพที่เหมาะสมนะคะ ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ เช่น เราต้องทำแหล่งน้ำให้ใสสะอาด ดินของเรานะคะ ก็จะต้องปลอดสารเคมี และอากาศก็จะต้องไร้มลพิษ ภาพนี้นะคะ ครูได้ทำการสืบค้นนะคะ มาจากภาพอากาศในประเทศจีน นักเรียนคงจะเห็นว่าเราสามารถที่จะมองเห็นตึก แล้วก็มองเห็นท้องฟ้าได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เนื่องจากว่าประชากรของจีนเนี่ยมีความสามัคคีกันเป็นอันมากเลยค่ะ ที่จะลดมลพิษ ทำให้อากาศบริสุทธิ์อย่างนี้ค่ะ ค่ะสำหรับที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนคงจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ดังนั้นการบ้านในวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะไปศึกษาข้อมูลในหนังสือเรียนหน้า สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นะคะ แล้วนักเรียนไปตอบคำถามในใบงานเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในข้อสองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอขอบคุณนะคะ ที่นักเรียนได้ตั้งใจฟังมาตลอดคลิปเลยค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ